สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย อิตาลี เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน นี่พี่น้อง เครือตดหมา <laughs> กินกับอบขาหมู อบขาหมูสมุนไพร พี่น้องเอ้ย นี่ อบขาหมูใส่สมุนไพร อารมณ์ดีนะฮะพี่น้อง <laughs> นี่ บ่มีหัวพี่น้องเอ้ย เอ้ย หัวเนาะ <laughs> หัวนี่แหละ หัวมีความสุขเนาะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวกับตาดุ่ยพี่น้อง เอ้ย ซดน้ำมัน อ้าย เครือตดหมาพี่น้องเอ้ย กินกับอบ กินกับอบนี่สุดยอดนะ เครือตดหมา ดึงเอาอยู่หน้าเฮือนนะ ไม่อึด ข้าวเฮากัน นั่นแหละ หมอนี่ผมมานอนเฝ้าแล้วนะ น้องเอ้ย นะ กินข้าวนำตาดุ่ยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องคู่คนเด้อ จักแม่นมันคักน้องเอ้ย <laughs> เน้นข้าวพี่น้อง เฮิงแล้วมีเอ็ดคลิปกิน เบิ่ง ตาเป็นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอด ข้าวคำใหญ่ๆ บึ๊บเข้าไปเลยนะ <coughs> พี่น้องเนี่ย โดนเติบที่ตาดุ่ยไม่ได้ทำคลิปกินนะพี่น้อง <laughs> หลายคนกันแนวพ่อใหญ่อยู่ทางเทิงบอก โอ้ย มื้อละเอ็ดคลิปกินเฮ้อเบิ่ง อันเห็นตาดุ่ยกินแล้วน้ำลายแตกเนาะ หอม ข้าวใส่เยอะๆ อ้าย ฮ้อน <laughs> ยกโป่งมาใหม่ๆ เนาะ ฮ้อนแล้วมันโละปะเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง <laughs> ยอด ยอดเครือตดหมาพี่น้องเอ้ย ผักมันไม่ได้มีผักอย่างอื่นนะ ต้นหมูต้นหมาครับ กินเป็นยาเนาะ เป็นสมุนไพรนะพี่น้อง อันนี้แต่สมุนไพรทั้งหมดเลย ม้วนแบบมันอิ่มๆ เปิดตลกเพชรพิณทองฟังบัดนี้ <laughs> นอนหัวไปพี่น้องเอ้ย บ่มีพิษมีภัยกับไผ หลับแซ่บเนาะ ไม่สนโลกนะ ฮอดยามนอนเนาะ <laughs> กินเข้าไปแล้วก็นอนฟังหมอลำ นอนฟังเพลง โอ้ย ตลกคณะนั้นคณะนี้ไป หัวคึกคื้น สบายเจอ <laughs> มาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เพื่อกินข้าวไม่แซ่บก็ลองเฮ็ดสูตรตาดุ่ยเบิ่งเด้อ <coughs> สูตรนี้รับรอง อันน้ำนะ ซดจนเบิด คันตาดุ่ยสิซดหมด อันถ้วยหนึ่งผู้เดียวก็ยอม งั้นได้ไปหาหมอแม่น <laughs> การันตีได้ว่าแซ่บ โอ้ย เจ็บไหม มันคักได้ใจพี่น้อง ใส่พริกไทย มันมีเม็ดพริกไทยนะ เพิ่มความร้อนในร่างกาย เป็นสมุนไพรเนาะ พริกไทยเป็นสมุนไพรเด้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นสมุนไพรหมดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาเจอให้ถือได้เนาะ <laughs> จนเอ้ย กระดุยนี่ อันนี้ก็ใบกะเพรา ใบกะเพราได้ อ๋อ แจ้งให้ทราบนะ นี่ใบกะเพรากับใบหม่อนนะฮะ เนาะ เนาะ ว่าไปที่เนาะ ใบหม่อนก็เส้นหลายกว่า แต่จะบ่โหยอ่อย <laughs> ครับ ที่จะแก้ร่างเนาะ ใบผักก็จะแก้ ยอดอ่อนครับ เกือบแบบ ดู เอาไว้แฮน มีแฮนอันเธอพี่น้องเบิ่งดอก เลยจะไปแฮนทีหลัง <laughs> ปล่อยแฮนผู้เดียวเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แฮนให้พี่น้องเบิ่งบ่สิว่าเนาะ โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เด็ดเลย สุดน้ำ โอ้ย โอ้ย สุดยอด โอ้ย ผักกะแลพี่น้องเอ้ย เอา หาหมูตีไม่ได้แล้วเนาะ เบิดเย็ก เบิดเย็ก เปิดน้ำก่อน มันฮ้อน <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ บรรยากาศจบพี่น้องกำลังแซ่บ เอ้ หมอนี้เนาะ อ่ะ มาพี่น้อง อาจจะคำเนาะ หวานเขารวมๆ ปิดคลิปยังหิวยังแซ่บอยู่ เอ้า กินพี่น้องกินเนาะ เอาละ เอาละ มันละยาวเพิด มันละยาวโพด มันเพิดไปซะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควร ตะลุยขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก่อน เชื่อมาโทยนี่คือโยกไปนอนโรงพยาบาลแล้วเนาะพี่น้อง กินข้าวก่อน ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบก็ขอให้ทุกคนเนาะ ทุกคนเนี่ยว่าสุดถึงบ้าน <coughs> ขออนุญาตบาดคำ เพื่อให้ชายหญิงทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ก่อนจากนี้ไป ก่อนละจบเนาะ ให้ชายหญิงทุกคนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บไม่ได้ ความไข้ไม่มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อ ห่างไกลจากโรควิบัติวิบัติ มีธรรมกรรมกายพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ ขออนุญาตบาดคำครับผม ขอบคุณครับ ขออนุญาตจบคลิปด้วยครับผม บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าตะลุยละ เอาคลิปสอนเด็กน้อยเล่นผีลงเนาะ คือเก่า อันนี้เด็กน้อยยังมีมารอบบ่ายมาเนาะ มื้ออื่นบ่ได้ถึงจะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คลิปนี้ก่อน <laughs> ขอบคุณครับ